จึง เอาอะไรกันสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นตัวจริง ถ้าอย่างในรูปแบบของ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ ในพุทธศาสนา ก็ต้องเป็นปฏิจจสมุปบาทอย่างที่เรากำลังจะพูด ไม่ใช่ปฏิจจสมุปบาทอย่างที่เขาสอนกันอยู่ทั่วๆไปแม้ในต่างประเทศ ซึ่งกินความข้ามภพข้ามชาติชาติที่แล้วมาชาติปัจจุบันแล้วก็ชาติข้างหน้าด้วยจากนั้นมันเรื่องอนุมานทั้งนั้นนะ แล้วก็เป็นชาติลมๆแล้งๆอย่างอนุมานมีความทุกข์อย่างอนุมานเกิดแล้วเกิดอีกอย่างอนุมาน เป็นเรื่องคำนวณโดยวิธีตรรกวิทยาบ้างปรัชญาบ้าง ดึงเข้ามา เป็น induction บ้าง คำนวณออกไปเป็น deduction บ้างมัน ไม่มีทาง จะถึงหัวใจของพุทธศาสนา ที่ทำอย่างไร ก็บอกแล้วว่าต้องเอาของจริงมา ตั้งต้นตั้งแต่ว่าตามันก็มีอยู่จริงๆและรูปที่ตามันเห็นมันก็มีอยู่จริงๆพอตากับรูปถึงกันเข้า มันก็เกิดการเห็นทางตา ที่เรียกว่าจักษุวิญญาณ ตานี่มันอย่างหนึ่งนะเรียกว่าจักษุ แล้วรูปที่ตาจะเห็นนั่นเขาก็เรียกว่ารูป ที่ตาให้จักษุกับรูปถึงกันเข้า ก็เกิดจักษุวิญญาณคือการเห็นทางตาขึ้นมา นี่ต้องเป็นของจริงอย่างนี้ เดี๋ยวนี้มีทั้งสามอย่างแล้ว คือตาอย่างหนึ่งรูปอย่างหนึ่งจักษุวิญญาณอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า ตินนังธัมมานังสังคติผัสโส ประการมาถึงพร้อมกันเข้าแห่งสิ่งทั้งสามนี้เราเรียกมันว่าผัสสะ ก็ต้องรู้จักผัสสะจริงๆอะผัสสะนี่คือสามอย่างนี้มันถึงกันเข้าก็เรียกว่าผัสสะ ไม่ใช่ลมๆแล้งๆไม่ใช่คำนวณอะไรกัน มันผัสสะทางตาจริงๆ ทีนี้ผัสสะแล้ว มันก็รู้สึก ในรูปแบบของไอเวทนา คือว่าสบายตาหรือไม่สบายตา คือสวยหรือไม่สวยนั่นแหละเป็นสุขแก่ตาหรือเป็นทุกข์แก่ตานั่น นี่ก็เรียกว่าเวทนา แล้วมันก็ต้องเป็นเวทนาที่มีอยู่จริง ไม่ต้องคำนวณอะไรหมดแล้ว ไม่ต้องทำกันลับหลัง ถ้าจะศึกษาต้องทำเมื่อตามัน เห็นรูปและมีผัสสะและมีเวทนา ถ้าเวทนามันสวยแก่ตามันสบายแก่ตาเป็นสุขแก่ตา ตามปกติเวทนานั้น มันก็เกิดตัณหา คือความอยาก การต้องการ ต้องรู้จักไอ้ตัวความอยากนั้นจริงๆไม่ใช่คำนวณนะไม่ใช่คำนวณอย่างเรียนในโรงเรียนเรียนเรื่องอริยสัจสี่ในโรงเรียนนะมันเรียนอย่างคำนวณทั้งนั้น ยังต้องมานั่งเป็นในป่าวัดป่าพระเถื่อนมานั่งรู้สึกต่อสิ่งเหล่านี้อยู่ พอเวทนาเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดตัณหา คืออยากไป ตามอำนาจของเวทนา ที่มีตัณหาแล้วมัน มีความอยากในสิ่งใด มันก็เกิดอุปาทานในสิ่งนั้น คือมันเกิดความอยากที่เรียกว่าตัณหาเป็นความรู้สึก ขึ้นมาชั้นหนึ่งก่อน รู้สึกอยาก และถัดจากนั้นมันจะมีความรู้สึกว่ากูอยากฉันอยากฉันฉันฉันขึ้นมาทีเดียว ฉันอยาก ต้องการเอามาเป็นของฉัน เนี่ยตัวกูของกูมันเกิดที่ตรงนี้ คงจะ น่าขันอยู่บ้างนะ ที่ว่าไอ้ตัวผู้อยากมันเกิด ที่หลังความอยาก ถ้าคุณเข้าใจข้อนี้คุณจะเข้าใจพุทธศาสนา ความรู้สึกอยากมันเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ตะกี้ก็พูดแล้วนี่ มันเกิดความรู้สึกอยากขึ้นในจิต แล้วความรู้สึกว่าตัวฉันที่เป็นผู้อยากมันเกิดทีหลังจากนั้นอีก ตอนนี้เรียกว่าความเกิดเป็นชาติ แต่ไม่ทีเดียวไม่กระโดดหลุงไปยังในชาติมันมีอุปาทาน ก็เรียกว่าความรู้สึกหมายมั่นว่าตัวกูของกูเป็นผู้อยากจะเอามาเป็นของกู ความรู้สึกที่เป็นอุปาทานเกิดแล้ว จะเกิดความรู้สึก หรือการกระทำในทางจิต ที่เรียกว่าภพ ภพ คือความมีความเป็นแห่งตัวกู มันเกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกูแล้วมันจะมีรูปแบบว่ามันเป็นอย่างไร นี่เขาเรียกว่ามันภพ ถ้ามันยึดมั่นในกามก็เรียกว่ากามภพยึดมั่นใน รูปมันก็เรียกว่ารูปภพยึดมั่นในอารูปคือสิ่งที่ไม่มีรูปมันก็เรียกว่าอารูปภพรวมความเรียกว่าภพนะครับ ถ้าจับความรู้สึกอันนี้ไม่ได้ก็เรียกว่าไม่จับตัวจริงได้มันก็สลัวเป็นเรื่องคาดคะเนเป็นเรื่องปรัชญาไปหมดอีก ไม่มีประโยชน์อะไร ฉันต้องจับตัวความอยากให้ได้ แล้วจับตัว อุปาทานที่ยึดมั่น ว่าตัวกูของกูผู้อยากให้ได้ ก็จับความรู้สึกที่มันเต็มที่ขึ้นมาเป็น ตัวกูที่มันมีลักษณะอย่างไร ตัวกูที่ต้องการเรื่องกามก็เรียกว่ากามภพ ต้องการเรื่องที่ไม่ใช่กามเป็นรูปบริสุทธิ์ก็เรียกว่ารูปภพ ต้องการไอ้นามธรรมล้วนๆไม่มีรูปเลยก็เรียกว่าอรูปภพมันจะเวียนอยู่ในสามอันนี้เท่านั้น และโดยมากที่สุดของคนทั่วไปมันก็คือกาม นั้นโดยมากจึงเกิดเป็นกามภพ สัตว์ทั้งหลายตามปกติธรรมดาจึงเรียกว่า เกิดอยู่ในกามภพ ความรู้สึก ที่เป็นภพ ความคิดที่เป็นภพเต็มที่แล้วจึงจะเกิดความรู้สึกหรือว่าอาการกิริยาการที่เรียกว่าชาติ ชาติชาตินี่คือความเกิดโผล่ออกมาเหมือนกับคลอดลูก นั้นชาติอย่างนี้มันไม่ใช่เป็นการเกิดแห่งจิตใจไม่ใช่เกิดจากท้องแม่ จำไว้ว่าปฏิจจสมุปบาท อย่างที่เรากำลังพูดเนี่ยมันมีการเกิดอย่างนี้ ส่วนปฏิจจสมุปบาทที่เขาสอนกันอยู่ที่ไหนตามใจนั้นมันชาติที่เกิดมาจากท้องแม่ แล้วมันก็เลยพูดคาบเกี่ยวไปถึงชาติก่อนที่จะมาปฏิสนธิในท้องแม่ แล้วก็มันเป็นชาติอยู่ชาติหนึ่งนี่ราว80 ปี100 ปีแล้วมันก็ตายลงแล้วมันก็มีชาติหน้าที่จะไปเข้าท้องแม่ใหม่อีกนั่นเราไม่เอามาปนกัน นั่นไปอีกแบบหนึ่งไปสอนศีลธรรมสอนอะไรกันสำหรับ ที่เขาเชื่อเขาถือกันอยู่ก่อนพุทธกาลมันก็มีประโยชน์เหมือนกันแหละ สอนศีลธรรมให้คน กลัวบาปรักบุญต้องการดีต้องการเกิดดีแล้วก็ทำดีนั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้น เราพูดถึงเรื่องไม่มีคน ไม่มีความดีไม่มีอะไรที่ ใครจะต้องการจะให้มันรู้ของความจริงข้อนี้แล้วจิตไม่มีความทุกข์ก็พอแล้ว เราต้องการแต่จิตไม่มีความทุกข์ก็พอแล้ว เพราะว่าดีก็ทุกข์เป็นทุกข์อย่างดีไอ้ชั่วก็เป็นทุกข์อย่างชั่ว ไอ้กลางๆก็เป็นทุกข์อย่างกลางๆเราต้องการจะไม่มีทุกข์ พอเรารู้อย่างนี้ ก็เรียกว่ารู้ว่าไม่มีคน ไม่มีคนไม่มีตัวกูไม่มีตัวฉันที่เป็นคนนั้นแท้จริง แต่มันรู้สึกได้อย่างนี้จนกระทั่งเป็นทุกข์ คือจิตใจมันรู้สึก พอเราจับความจริงอันนี้ได้ก็เห็นได้อ้าวมันไม่มีคน ความรู้สึกที่ว่าคนตัวตน เราเขากูสูนี่มันก็สลายไป เรียกว่าตายหมด ไอ้พวกตัวตนตายหมด ให้มันตายหมดตั้งแต่ก่อนร่างกายตายนี่จึงจะเรียกว่าเข้าถึงหัวใจพุทธศาสนา